สวัสดีพี่น้องวันนี้พบกับเจสีตอนสวยๆไก่สีเตียงแหละพี่น้องมื้อนี้สิมานำเสนอลาบบักจอง หลังจากที่เมื่อวานนี้พากันไปงมหมกหอย
สวัสดีจ้า
ไปงมหมกหอยที่สิมาไว้อันใส่ลาบบักจองเมื่อวานนี้พี่น้องค่ะ ผู้หลายผู้หลายคนก็สิถามเข้ามาว่าหมักจองเป็นจังไดเนาะเจสีแต่ว่าสำหรับคนลาวเฮานี่อาจสิฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะฮู้ดีว่าบักจองเป็นอะไรหมักจองก็สิเป็นหน้าตาเป็นจังซี่แหละพี่น้องมันตากแห้งมาหาแต่บ่ฮู้ว่ามันเกิดอยู่แถวใด
จองเป็นหน้าตาแบบใด
ภาคใต้บ่คือภาคเหนือนี่ล่ะ
น่าจะเป็นภาคเหนือ
แต่ว่านี่ 10,000 กีบพี่น้องแต่เจสีใส่ 2ถุง
ก็ประมาณ 40 บาท
ใส่ประมาณ2เถื่อนี่แหละเอาไปแช่น้ำก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจสีสิให้เบิ่งแต่เจสีแช่น้ำไว้แล้วเอาในมันออกพี่น้องวันนี้ก็อยู่กับเจเจี๊ยบเถยเท้าเหมือนเดิมค่ะเช่นเก่าเช่นเคยวันนี้เขาสิมากินลาบบักจองกันอุ๊ยเขาคือบะแลบแหละ
จ้าสวัสดีจ้า บอกว่าแรกของอำมาลาอย่าไปแย่งซีนนะเอา
เอาเขาก็ลองเบิ่งนี่ล่ะเธอก็ต้องแลบเบิ่ง
บอก แลบไม่เป็น
โยโย่
โยโยโย
สบายดีพี่น้อง
โย โยโยวันนี้มาลาบหมักจอง
ป้องปายเบิร์ทุกคู่ทุกคนพบกับนักตะพลกับ
เจ๊เจี๊ยบ
ไอ้
เฮ้ยเท่า
บ่ได้คือเด้เจ๊เจีย
เอาเจ็บ
พบกับนักตะพล
ถ้าสอน ถ้าสอนไม่ใช่บอกอันนี้ก็บ่คือแหละ
มื่อนี้สิมาสอนวิธีการลาบบักหยองนะพี่น้องเนาะให้สุขให้พี่ให้น้องเบิ่งกันเอามาเบิ่งกันพี่น้อง
จ้า มาเบิ่งน้ำกันเลยพี่นะ
อันนี้คือเม็ดบักจองเด้อพี่น้องเด้อเม็ดบักจองสิเป็นอันนี้แล้วเราก็ไปแช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหลายกว่าหันก็ได้เนาะแช่มาแล้วแล้วก็สิออกมาเป็นมันสิผุมันเยื่อยมันสิแตกออกมาแล้วก็เราก็สิเอามาเป็นแบบนี้
แต่ให้มันเป็น แช่เสร็จแล้วมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้จ้า
บ่แม่นว่าเราเอาไปต้มไปหยังดอกจ้าให้เราแช่น้ำ
อันนี้ก็คือเครื่องที่จะใส่นะจ๊ะ
เครื่องที่จะเตรียม
ก็มี
ตะไคร้
ตะไคร้พริก
พริกค่ะ
มะเขื
มะเขือ
อเปราะ
เปราะแปะถั่วฝักยาว
มะแข้ง
มะแข้งแห้งลายน้ำลายเข่ามาเลยมะเขือพวงนะคะแล้วก็ถั่วค่ะถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
แล้วก็สิมีต้นหอมต้นหยังนะคะ
มีหอมมีอะไรพวกนี้แล้วก็
แล้วก็หัวหอยเขาได้นิดหน่อยนะคะ
หอยที่เจ๊ศรีไปกระโดดตามๆนั่นแหละค่ะฉันไม่ลงไปค่ะฉันกลัวปิงค่ะ
คันเธอลงไปซอยซันมันก็สิได้หลายกว่านี้แหละปกติมันต้องใส่ให้มันหลายกว่านี้นะพี่น้องคะ
ฉันยัน แต่ฉันยันปิงอันนี้ก็คือปลา
แล้วก็สิมี
มีเนื้อปลาค่ะ
ปนป่าเนาะปนป่านินจีเจสีเตียไปเมื่อแหละค่ะหญิงเธอเท่าเพิ่งลงมาเอาเธอมากับใครเอาหลานไปแล้ว
มากับหลานชายน้องบอย
เอา ลงปล่อยมาส่ง
จ้า
เอาแต่ไปแล้ว
น้องบอยจะไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ไปแล้วกลับละ
อ้าว คือบลอข่าวสากนั่นแหละ
เจ๊เจ็บ
เอาไปปน
ขับรถไม่ค่อยแข็งก็เลยให้หลานชายพามาค่ะ
เดี๋ยวจะมาทำให้ดูค่ะ อ้าวตำป่นไปค่ะตำป่นให้มันแหลกๆนะคะก่อนอื่นเราจะตำป่นก่อน
ตามก่อนนะคะ
อันนี้เก็บนะคะเอาไว้ลาบเทียหน้าค่ะ
มีเขียนหน้าด้วยเหรอ
ก็มีสิจะเวลากินอันนี้เวลาแซ่มันก็ได้บักลายด้วยพี่น้องเลย
นอนคนโก
เราจะราบกินเกลี้ยงกันนะคะ ลาบบักจองแซ่บๆเหมือนกันนะพี่น้องเด้อมันนี่
อ่ะแหลกแล้วเอาน้ำมา
เดี๋ยวแป๊บนึง มื้อนี้ก็สิมีเอื้อยเนาะลงมากินน้ำลาบบักจอง เอื้อยอีกผู้นึงไป ไม่อยู่ค่ะไปเฮือนดีแล้ว เราจะเก็บไว้ เธอเอานี้ก่อนนี่
ต่อไปก็จะ
คนป่าสักก่อนนะคะถือให้ด้วยจะตรองมันมีขี้เหงื่อ
ใส่น้ำเข้าไปค่ะน้ำปลาแดกต้มค่ะพี่น้องอันนี้คือน้ำต้มปลาแล้วก็ใส่ปลาร้า
น้ำต้มปลานั่นแหละค่ะ ใส่น้ำใส่หลายๆนะ
ใส่น้ำเยอะๆหน่อย พอมันจะล้นแล้ว
ทำแล้วคิดถึงเพลงนี้เลยเนาะลาบบักจองพี่น้องคะ
มันก็เองนะ อ้อมคำนะ
เคยเก็บบักจองอยู่ห้องหัวหน้ากับอาย จะบอกว่ามันเกิดที่ไส
อายุหัวหน้าเด็กเขาบอกอยู่เนาะ ก็ยังว่าอยู่หัวหน้ากับอ้าย
เคยเก็บมาขาย กับอายมันสิเขาอะนะอยู่ป่าแคมน้อง เอาอะไร แค่นี้แหละเนาะ น้ำมันจะเยอะไปไหม
โครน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 ไม่เยอะหรอกน้ำ
ขอฝากนะไว้นี่แหละ
มันจะขุ่นโคตรละ
มีก้นหรอ
ปลานี่1 กิโลค่ะ <laughs> พวกโชว์
ตัวหนึ่งค่ะ
1 กิโลนะคะ
ปลานิลหนึ่งตัว
ฉันว่าน้ำมันเยอะหรือเปล่าไม่เยอะหรอกนะ
เยอะหรอกเลยเราเทนี่ลงอย่าพาว
ก็ใส่นี่เลยนะแล้วเอาลงไปนี่เลย
แล้วเราเอาออกก่อนเคลียงเนี่ย
เขียงไง
นะคะเราก็จะเทลงหม้อเลยนะคะ แล้วเรามาปรุงอีกตีกา ครบก็เบลอเบล่า แล้วก็เราจะเอาเครื่องหุบลงไปใส่นะคะสามปีนะคะ เธอเอาไปทิ้งเอาไปนั่นเลยเหรอ หัวหอยค่ะ อันนี้คือเตรียมไว้ก็คือมะเขือใส่เยอะๆเลย
ไปเลยมะเขือเปราะ แต่มะแขงบ่ค่อยมักเลยฉันบ่ค่อยมักมะแขงใส่ไปเลยนั่นแหละ
มะแขงก็ใส่แค่นี้ ใส่ทุกอย่างแล้วก็ถั่วนะคะ
นั่งบังกันเด้อพี่น้อง มาบังทำไมจะว่าอีกเลยฉันจะดูลาบผักจอง
เธอไม่เคยทำหรือไง
ใส่หมด ก็ใส่พริกป่นไหมหรือไม่ใส่
ก็ใส่ก็มือลาบก็ใส่ผักข้าวคั่วพริกป่นนะคะ
หรือใส่พริกป่นไว้ ไม่ใส่พริกป่นนะมาใส่พริกสด
เราจะกินนี่แหละ
มาสิ
มีข้าวคั่วนะคะแล้วก็พริกป่น
คนคนคนก่อน
วันนี้มากินน้ำกันแซ่บๆนะพี่น้องค่ะเดี๋ยว เอาออกจองเถอะนะ ใส่ทีนี้เยอะ
ข้าวคั่วก็เม็ดใหญ่กระดอก
เออน่ะอร่อย
พริกป่นมา
แล้วก็พริกป่นเอานะหอมทำไมยังไม่ซอยล่ะ
เดี๋ยวก่อน
อันนี้เยอะไหม
พอแล้ว มันเผ็ดนะลองชิมก่อน
ชิมบักพริกนี่วะ
ก็ชิมที่ลาบแล้วนั่นแหละเนาะ
หรือว่าสิชิมพริก อ่ะ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่ผงชูรสลงไปเหมือน
ใส่หลายๆใส่หลายแซ่บหลาย
บอเขาใส่ในอันนั้นนี่แหละ ว่ามันจะนัวไหม
หั่นผัก ไปเร็ว
ค่ะ ตายแล้วค่ะคุณนาย
วันนี้ฉันจะเป็นคุณนาย
ค่ะคุณนายสายยุ่ม เอาเถอะไปไหนค่ะมันโพก
คุณนายสายเสมอค่ะอ้าวแซ่บจ้ะ
ยั่วๆจ้าอันนี้เราก็จะหั่นเลยนะหั่นโฮมกันเลยนะ
หั่นเลย หั่นโฮมไปเลย
เพราะว่าฉันล้างเสร็จแล้วฉันเตรียมตั้งแต่เช้าเธอก็ไม่มาสักทีเนาะ
ฉันก็ยังไม่เลี้ยวงานฉันเนาะ ผู้ได้กระข้ามไม่ได้กระข้ามพี่น้องเอ้ยบริล้างถ้วยล้างชามเพื่อตื่นมาทำเจ้าก็ต้องล้างถ้วยล้างชาม
มันจะไปบะ
ไม่งั้นก็ ไม่ได้เราต้อง ล้างให้เรียบร้อยก่อน
ที่จริงมันต้องมีอันพักแพรวนำได้แต่ว่ามันห่วงบุบมีเลย
มันไม่มีผักแพรว
ก็ให้คล้ายๆ เครื่องมันจะใส่คือลาบเท้านี่แหละพี่น้องค่ะ
อย่าหั่นมือด้วยนะจ๊ะไม่เอามือนะจ๊ะ
ไม่ค่ะ แล้วก็โรยเลยนะ
โรยไปเลย
ให้พี่น้องดูหน่อยสิพี่น้องไม่เห็นนะ
โรยไปเลยจ้า
ใส่ผักอัน สะระแหน่นิดๆหน่อยนะคะที่จริงก็บ่ได้ใส่หลายดอก
คนเนาะ คนก็ เอาช้อนมาชิมบัดนี้
อุ้ยแต่แซ่บเป็นอะไร
น่าอร่อยนะ คล้ายๆลาบเทาแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นมักจอง
นี่แหละค่ะคือการลาบหมักจองนะคะ
เป็นอาหารว่างด้วยค่ะบ่แม่นกินกับข้าว
กินกับข้าวก็ได้ค่ะ
แต่มันเป็นอาหารว่าง อ่ะชิม
หัวหอยล่ะมันอยากชิมหัวหอยด้วย ชิมไหมครับพี่น้อง
อ้าวแซ่บบ่เผ็ดยัง
เผ็ด
เผ็ดแล้ว
จืดนิดนึงครับเพิ่มน้ำปลานิดหน่อย
จืดก็น้ำปลามาใส่ หรือไม่ก็เอาน้ำปลาแดก
ทิพยศค่ะ
ทิพรส
อ้าว
ไม่เอาน้ำปลาร้าตัดไปเลยพ่อก็ แต่ที่จริงเอาน้ำปลาร้าที่แบบนั้นมาตัดเลยมันจะอร่อย
อ้าวขลนขลนขลน อร่อยแล้วเดี๋ยวนี้อร่อยสุดยอดแต่เชื่อไม่ถูกเดี๋ยวจะล้างเอาถ้วยเก่าเลย ไม่เอาถ้วยไม่สวย
การเที่ยวไม่สวยอีกนะคะ
กำลังจะเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ เอาชิมดูใหม่สิเอาออกก่อนเนี่ย ฉันว่ามันนัวอยู่นะ โอ้ไหม
อย่าง
ยังไม่นัวอีกเหรอ
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
โอ้ยน้ำปลาร้าเราไม่ได้ต้มเนาะ
ไม่ต้องต้มเอาน้ำปลาร้าดิบๆนั่นแหละ
ว่ามันจะแซ่บเหรอ
จริง
มันจะเสียรสชาติได้ยิน
ๆมันบ่เสียเชื่อฉันโลด ฮะ
ไผ่สิกินเค็มก็ดอกลาบบักจอก
มันบ่ได้เค็ม
แต่ว่าบนเอาบ่เปื่อย มันนัวเลยแต่ดอน มันจะมานั่งประเดกยังอีมานัวแล้วพอพอพอ พอพอพออย่าไปฟังนางเจี๊ยบพี่น้องเว้ยนางเจี๊ยบไปเฮ็ด นางเจี๊ยบกินเค็ม
ฉันไม่ได้กินเค็มเลยจ้า เอามาไล่ได้กินเค็ม
พร้อมเสิร์ฟค่ะ
สองถ้วยเหรอ สองหรือสาม
สองสิสองพอแล้ว
พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ
เอากล้องมาใกล้ๆหน่อยสิหน้าตาเป็นยังไง
เดี๋ยวก่อนเอาข้าง เสร็จเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง
กระสิบประมาณนี้แหละค่ะ
พี่น้องเอ๋ยเป็นแต่แซ่บน้ำบอ น้ำลายไหลน้ำขาวเลยตีละ
เฮาบ่มีผักดอกพี่น้องผักเพราะว่าเฮาซอยจะนี่เลยบักเขือบักแข้งเฮาก็ใส่นี่เบิดละค่ะ
กินลาบหมักจองว่าชิมิผักก็จังไดก็ลงไปแล้วเนาะ
จังหวะ กับอธิบายให้ฟังค่ะนะว่าเอ้าคือบ่มีผักกินน้ำ
ผั กอยู่ในนี่ผักอยู่ในลาบแล้วจ้า ผักเยอะแยะเลย หอยเพิ่งก็ได้หน่อยนึงเนาะประเทศลาบก็ลาบหลายเพิ่น
เออที่จริงมันต้องใส่หลายกว่านี้นะ
ถ้ามีหอยเชอรี่เจ๊ก็เริ่มมาขึ้นมา
หอยนะ อย่ามาว่า
มาแล้วจึงว่าวเนาะ
เสร็จสับแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟค่ะ มา
กี่คนไม่รู้
มานี่เอา จับกล้องฉันจะยกไป
เยอะแยะ เสิร์ฟด้วยเจ๊เจี๊ยบเทยเท่านะคะ
มาเลยค่ะ
แซ่บๆน้ำกันพี่น้องคะ
ย่างไปหลบบึบหลบโอ้ยไม่ได้กินค่ะ
อาหารเที่ยงว้าย โย่โย่เพราะว่า เสร็จแล้วนี่ใส่แล้วพอได้จะมากิน
จ้า
อันนี้ก็มีเอื้อยมากินน้ำสบายดีจ้าสวยๆอุ้ยเอื้อยนะคะ แต่ว่าเธอทำผมไฮไลท์ค่ะ ผมเธอเลยเป็นสีนี้
ไปทำไหนเนี่ยอปีซาลอนใช่ไหม
อันนี้ก็หลานสาวอยู่น้ำลูกมานะแม่
นอนมาแม่นอน
ไอ้นนท์เร็วๆ
ไอ้นอนเอ้ย
มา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 
อาจจะไปร้าน
มาไอ้นนท์มา
จะไปนี่จังหน่อย
เอาไว้ก้อนมันนี่ดอกร้อยบรรณาจังมามาไปก่อนเอาไว้ก่อนเนาะเอาร้อยมาคน
สบายดีป้าลูก
เอาไว้ก่อนบรรณาจังเบิ่งเนาะ
มามา ไปสบายดีไป
เอาไว้ให้แม่ใหญ่เจี๊ยบเฒ่าเจี๊ยบ
มานี่ นางก็ไม่ใหญ่นี่เด้นี่นางลง
มามามาพี่น้องกินน้ำกัน เดี๋ยวเข้ามาแก้ว
ไม่
ยายสีได้เห็นเลยว่าสบายดีหรือเปล่า
มาสบายดีแล้วบ่เบิ่งเบิ่ง
เออลาได้เห็นอะไร
กินข้าว
ลาเห็นนั่นอะไร
เห็นดู เบิ่ง
สบายดีปะลุงเร็วๆ
โอ้ยดาละ
เอออาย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 
สบายดีพี่น้อง
มามากินลาบข้าวน้ำกันโอ้ยลาบข้าวบอกว่าไปเลย
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ
ลาบบักจามโอ้ยลาบบักจาม
ลาบบักจอง
สั่นมันนี่ว่าพิษว่าถือแต่เศร้า
กินกับลาบบักจอง มามา
ตอนเที่ยงเลยแหละพี่น้องเอ้ยข้าวเช้านั่นกินไปหน่อยนึงแต่ว่าอันนี้กินข้าวเที่ยง
มามากินน้ำกัน อันนี้ก็เอื้อยนี่
เออเอื้อยตรงในกลัวตรงเครื่อง
กินด้วยนะ
มาเลี้ยงหมูอ่ะ
เอาบ้านนอกเลยบ้านนอก
หัวไปไหนแบบ
มันจะเดินน่ะ
กินเดิน เฮิงเฮิงจังเห็นพ่อกัน
เออนั่นแหละถูกว่า
เฮิงเฮิงจังพ่อกันพี่น้อง
เฮิงจังพ่อกัน
นั่งกับผม กิน
ไอ้น้องกินเป็นบ้า
ห้ามคือสิกินบ่เอาตัวกัน
ไอ้น้องกินบ่เป็นครับ
อันใช่หากว่าเฮาสิสบายดีหากว่า เฮ็ดเบิ่งกันดู
ใช้โทรศัพท์
บ่เราก็จะเข้า
เธอบ่บ่ายค่ะ
เด้น่ะเนินก็เข้ากล้องก็ไม่ใหญ่เด้อะสบายดี
ขอโทษ
เอาเบอร์หนานงามๆค่ะ
อันยกมือห้ามเฮ็ดอะไร
ใช่ป่านนี้บอก ตอนนี้นั่นจะพอจังเถอะ
นี่ป้าแก้วเออ
ใช่ไปกินหลายๆเอ้ย
คนมากเลยหลับ
ดีนี่แฮะ
คันหลับเท้าของที่จะพ่อ
เอาบอกกินได้เดี๋ยวนี้นะ ลาบเท้า
กินมันเนี่ยเท้า
แซ่บเลยเหรอ
เขามาจองเอาไปอันไปทำบุญนะทีแรกก็คันนะครับไปทางกระทานเดี๋ยวเขาจะรับจองคอยกินเขากิน
อุ้ยตีนนะลูก
นั่งดีเบ้อ
นั่งมาดิ
เวลากินข้าวดีดอก
โอเค
กินข้าวไม่เกลือที่ทำชีสนะบ้า เวลากินข้าวกับหยังกินข้าวอุ้ยเกลือ
นั่นเลยจะมาหัว หัวทำแต่
ผู้ใดว่า
แม่สอนเอาไว้กิน
ใช่ลูกเหมือนแล้ว
เขาเกลือ
ข่อยลืมเอิ้น
ไผ
เพิ่นนั่นแหละ
ไผ
น้องจอนนะ
ไม่ใส่
เครื่องมาแล้ว
ไปบัวปะ
เป็นกับใคร
แล้วเครื่อง
ลืมเอิ้นเรียกเขามาก็ลืมเอิ้นจ้ะ
เปิดร้านดอก
นั่งดีลูก เรานั่งดี
นั่งคัดสมาธิก็ได้ตัวนึง
นั่งไปแต่ป่าแล้วยังกลับมาน่ะขายเครื่องนั่งเบิด
เขาลากกินมาเท่าไหร่
เพิ่นหาที่เฮ็ด
ไม่ได้รักกินน้ำตาล
เพิ่นไปหาเฮ็ดนะ
ว่าหอยกับพี่น้องเอ้ยงมผู้เดียวเนาะนะอันนี้ก็ข้าจะย่านปิ่งว่า
นี่เดี๋ยวเฮ้ยสิบ่ค่อยจัก
อ่านง่าย
แต่ว่าปิ้งได้ใช่ไหมเนี่ย
แล้วเราขึ้นมาเอาข่าวแล้วก็ไป
มันหายง่ายก็เก้าอยู่แล้วมันหมกห้อยไปหายานครับไปหาเขาเกี่ย
น้องเสื้อของอยากแล้วร้ายไหนให้บอกพี่อ่ะ
เป็นน้องเลยบอก
ยำไปดูพี่ไปอาบน้ำมันไหม
มันหายไรเดี๋ยวบ้า
แต่เออได้เพิ่นนะ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เออก็ใครจะว่าน้ำตาออกผมก่อนนะทุบๆขึ้นคันละเพชรให้พ่อ
เบิ่งหยัง
เบิ่งได้บ่อีหมู
บอกให้สบายดีป้าลุงบอกสบายดีน่ะเร็ว
เดี๋ยวตอนสอน
ฮะ
เขาขายอย่างไรให้ปวกอยู่บ่
บ่นะบ่ได้มาไป
นั่งดีแล้วก็นั่ง
ๆให้ตัดผมให้ตัวน่ะให้ตัดผม
อันพวกแล้วมันมาหาเมื่อนั้น
สบายดีเร็วๆไรเป็นหรือบ่
ร่างขวดนึง
มือเฮ็ดเป็นน่ะ
ไรเฮ็ดได้เองสบายดีป้าลุงวันนี้ใจสบายดี
มันเมื่อนั้นเขานี่ได้ดูมันหายนี้นะคะ
ว่ากับปิ่นอยู่
เลยน่ะ
ไปจะออกไปเล่นจ้ะอย่าเข้ามา
ใช้รถดิ
เมื่อวานเมื่อนั้นก็ไปเอาในห้างหน้าน่ะ
พวกแล้วนานได้เมื่อนั้นก็นี้มันขึ้นมาน่ะก็เฮ็ดเพิ่น
ว่าที่เจ้าย่างเขาอยู่คนขับไปลำลังเห็นแต่ว่า
เฮ็ดเพิ่นดอกดำเลย
ข้าว
คอยมากินแกงเห็ดสดแล้วอุ้ยเหยียบอีกกุ๊บกุ๊บแก้ว
เขาอีที
กุ๊บเท่าแก้วได้นางวะ
ว่าเพิ่นอันเฮ็ดเพิ่นนั้นดอกดำเลยอันทอนหยางคุดคุดข่อยนะ
นั่งอยู่
แล้วก็นี่พ่อบอกบ่อยนะว่าเฮ็ดอันนั้นน่ะแหละกะเน่าถึงชื่อเพิ่นน่ะ
กินเยอะๆค่ะ
โอ้ยลาบมันไม่หน่อย
เอาสองถุงเลยปกติถุงหนึ่งมันก็ได้บักหลายเนาะ
เนาะถุงนึง
เมื่อมาหาแต่อันนั่นหลายพี่น้องกำนึงนี่ฮะไปแช่มันก็ขึ้นหลาย
นั่นแหละบักจอกนะขวดนึงกำนึงก็มันมีกุ๊กเข้าไปเก็บแล้วนี่เนาะบักจอก
มีเห็ดบดอ่อนนะใส่แต่แซ่บ
นะคะ
ห้ามมาก
เออแม่นั่นแหละคันเฮ็ดบนอ่อนน่ะ
เห็ดบดอ่อนลาบนะ
ลาบใส่กันน่ะ
ช้อนกินดู
นั่งไหนนั่งกินข้าวหลายกลัวนั่งเจี๊ยบนะ
ทอดหนังก้อนหนูน้องมัน
ไปนั่นไปไหนว่าย่านปิง
น้องมันถอดป้อม กิโลลงเอาเท่นึง
ไปเอาเท้า
น้องนั่นบ่ได้มีปีง
มันไทยอยู่ในขันในเท้านั่น
มันยังออกอยู่เฮ้ย
บ่มี
จอน
นะ
มันยังออกอยู่เช้า
ออกอยู่
อันน้องมันจะป้อมเช้าน่ะบ่อยากแค่ข่อยว่ามันอยากเป็นข้าวว่าอันว่ามันบ่เกี่ยวอันเด็กข่อยบอก
เออ
เขามันเกี่ยวน่ะมันแซ่บ
น้องไงเออ นะ น้องเขาทั่วเหมือนค่ะ
เออน้องอันไม่สักแพนน่ะแซ่บนะเช้าน้องไม่สักแพนนะหักส่วนลาย
มันออกอยู่
ส่วนลายน่ะมันเป็นเดือน11มันจึงออกไงพอสอนพอ
นั่นก็ถือจะบอกพริกจะบอก
เอาคือบ่พอ มาอยากกิน
พริกกับทุกวันน้องมันน้องเพชร
บ่ห้อยกับน้ำเอาไม่ได้
เอามันลูกมันน้อยหน่อยมาหาพี่อยู่
นี่หยังเลยนะห้างไม่ทำนะ
แซ่บนะมันกินแซ่บ
อิ่มเลยเด้เที่ยวกินแต่น้ำ
บางครั้งผมมันหันเนาะ
อ่ะกิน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 
ในทางแวเขาอันชวนบ่จอยน่ะบางแข่งผมว่ามันขาว คันพูดว่าอยากอ่ะ เห็นว่าในทางแวเขาชวนบ่จอยทางลง บางแข่งผมว่ามันขาวผมมันเขียว
บ่มัก
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
มาคมเลยตัวฉัน
ลาบบักจองแซ่บๆมานี่
มาขาว
แซ่บอยู่บ่ล่ะ
ไปจุ่มสุดตายนะ
ถามมาถามตอนกินหน้า เนี่ยกูว่าแล้วไหน
แต่ว่าคือมันจะกินนะกับซ้ำนี่แหละพี่น้องมันแน่น กินมันเบิดเด้อแก้วเด้อ
พูด
เอาลาบบักลายนะ
เอาพ่อเขาใส่ลง
เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิจบไปซ้ำนี่แหละพี่น้องติดตามตอนต่อไปว่าเจซี่กับเจเจี๊ยบสิไปเฮ็ดพี่บาพี่บอกอย่างอีกมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็กินอิ่ม
แซ่บเพราะว่าแซ่บแซ่บ
เฮ้ย เอ็งว่าให้หาทองเพลงดีกว่าเสียงดีๆโอ้ยคนที่มักเบิ่ง
กินอิ่มแล้วเราก็สิหาใหญ่เม็ดข้าวซะนั่นนะคะ เพราะว่า
หาเรื่องเพลงมวน
มื้อเช้านี่ก็ลงไปอันนั้นหญ้าให้งัวแหละหรือว่าค่ำๆจะลงไปหาตัดหญ้าบ่มื้อนี้ เธอต้องไปช่วยฉันอีกนะ
ว่า ให้ช่วยตัดหน้า
ว้าย
เบิกชุดกูนะ ใช่กูตัดหน้า
เออฉันสิหาสูตรให้ฉันมีสูตรฟอร์มให้ใจสูตรตัดหญ้าเยอะแยะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจซีไปฝากเป็นกำลังใจให้เจซีแล้วก็เจเจี๊ยบ
ๆนี่นะบ่ ตักอันนี้
แล้วก็เอื้อยเอื้อยหลานหลานเมื่อสุขุสุขคนนะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมนำกันเมื่อสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งหายจากโรคโควิดเมื่อสุขุสุขคนนะพี่น้องเด้อสบายด
สบายดีจ้า
ี
จบบ่